Hello my friend พวกเธอวันนี้ฉันก็จะมาเปิดอีกแล้วนะคะเปิดพัสดุเปิดกล่องเปิดอะไรอย่างนี้ รอบนี้เยอะมากไม่รู้ว่า ไปสั่งอะไรมาเยอะแยะเอาจริงๆนะความจริงนะ ตั้งเป้าหมายไว้ว่าปีนี้ก็คือแบบว่า ฉันจะฟุ่มเฟือยให้น้อยลงแล้วก็จะเก็บเงินให้มากขึ้น แต่ตั้งแต่ต้นปีเป็นเนี่ยตั้งแต่หลังจากที่พูดว่า จะฟุ่มเฟือยให้น้อยลงจะเก็บเงินให้มากขึ้น อยู่ดีๆพัสดุก็แบบว่ามาส่งตะพือตะพือ งงมากฉันสั่งอะไรไป ฉัน ขาดสติหรอหรืออะไร <laughs> เอาวันนี้นะอันนี้ให้ดู เธอดูสิ มันกองอยู่เนี่ย เป็น10ก่อนหน้านี้ก็มีทยอยส่งมาอีกแล้วเรื่อยๆแต่ว่าอันนี้มัน มาพร้อมกันวันเดียว 1 2 3 4 5 6 7 8โอ้ยฉันจะบ้าตายพวกเธอ มันเยอะเกิน เยอะเกินไปแล้วนะ ฉันจะสั่งแบบ นี้ก็ไม่ไหวนะจ๊ะ เรามาเริ่มแกะกันเลยดีกว่าเดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อน อาจจะชิ้นเล็กไปก่อนอ่ะอันแรกไหม อะไรก็ไม่รู้แหละ ก็สั่งมาแล้วอ่ะ อันนี้ไม่รู้อะไรนะ กลับบ้านดึกๆดื่นๆก็หออ๋อ สั่งกันไกล เขาบอกว่ามันใช้ดีก็ไม่รู้ ตอนนี้กันไกลอันไม่กี่บาทเขาบอกว่ามันใช้ดี มันตัดอะไรดีก็เลย สั่งดู อ๋อ ก็อาจจะดีจริง ก็ดีอ่ะ ก็ดี ใช่ก็ดี มันตัดดีพวกเธออันนี้มันตัดดีมากเนี่ย อันนี้กี่บาท เนี่ย เลิศอ่ะหนึ่งอย่างผ่านไป หนึ่ง อันนี้ไม่รู้ เป็นกล่องอะไรไม่รู้ดูชื่อนะ เคยมีหยิบผิดไปนะ มีหยิบผิดด้วยเลขห้องมันสลับกันก็นึกว่าเป็นของตัวเอง อ๋อ อันนี้ โอ้เยอะ อันนี้คือคลิปนะคะทุกคน อันนี้คือคลิปหนีบมุม อันนี้คือคลิปหนีบมุมกระดาษเนี่ย โอเค อันนี้ก็ หลากหลายสี เยอะเลย โอเค นี่ก็คุ้มนี่ก็เก็บ ผ่านไปแล้วสอง แล้วก็อันนี้หรอ อันนี้ก็ไม่รู้ อันนี้คืออะไรก็ไม่รู้ ไม่รู้ก็เราก็ต้องเปิดนะ ฉันก็สั่ง เลอะเทอะไปเรื่อย อะไรอีกล่ะเนี่ย ฮะ ชื่อกูหรือเปล่าเนี่ย เอ้าก็ใช่นี่ เฮ้ยสั่งอะไรมาวะ อ๋อ เวอร์ซาโด เวอร์ซาโดอะไรอ่ะ ฉันสั่งอะไรของเวอร์ซาโดไป ที่ดัดขนตา อ๋อ อย่าบอกนะว่านี่ก็คือที่ดัดขนตา อย่าบอกนะว่าฉันสั่งสองอัน ฉันต้องกดใส่ไว้ในตะกร้าแล้วฉันก็ไปกดใส่ในตะกร้าอีกแล้วฉันก็ลืมแล้วฉัน ก็กดสั่งสองอันแน่เลยอ่ะ ฉันจะเป็นแบบนั้นจริงๆหรอพวกเธอ อย่าบอกนะ ใช่ มันเป็นแบบนั้น สองอันโอ้ กูจะปวดหัว สรุปก็คือ กดไว้ในตะกร้าอันนึงแล้วก็ไปกดไว้ตอนจะซื้อก็กดอีกอันแล้วก็ นั่นแหละ จ่ายตังค์สรุปได้สองอันไหนดัดดิ ขึ้นว่า ก็ขึ้นอยู่ โอ้ my god ก็เหมือนจะดีนะพวกเธอไม่เป็นไรหรอก เอาไว้เดินทางอันหนึ่งแล้วก็เอาไว้ที่นี่หนึ่ง ก็ดีโอเค สรุป อันนี้กดมาตั้ง2อัน กดเพลินเนี่ยเข้าใจไหมเวลาแบบกดอะไรเพลินๆแล้วมันก็ ไม่ได้ดูอ่ะ ฉันไม่ได้ฟุ่มเฟือยนะพวกเธอฉันแค่ไม่มีสติ ต่อมา อันนี้คงบานาน่ารู้แล้วแหละว่าอะไรถ้าเป็นบานาน่า สายชาร์จ สายชาร์จ เพราะว่า สั่งสายชาร์จมาไว้แบบในรถน่ะ เอาไว้ชาร์จ แบบ USB ในรถ เอาไว้ต่อในรถ อย่าบอกนะว่าสั่งมาผิดอีก ความโปะจงบันเกิด โอเค อันนี้ก็ นี่นะคะสาย iPhone จุดได้ป่ะเนี่ย โอเค นี่ก็เอาสายนี้ก็เอาไว้ชาร์จในรถนะคะส่วนสายอันเก่าที่เคยซื้อมาก่อนหน้านั้นที่มันเป็นหลายๆหัว ก็ชาร์จได้นะแต่ว่า อ๋อ ซื้อใหม่ดีกว่าเอานี้ไปชาร์จ โอ้แต่ว่าสายมันแข็งมากอะพวกเธอ แต่ว่าไม่รู้ว่าใช้ได้ขนาดดีหรือเปล่านะแต่อันนี้ก็ซื้อของบานาน่าเลยนะ อ่ะผ่านไปสายชาร์จมือถือในรถสายชาร์จ iPhone ในรถ เก็บซากเก็บกล่อง แล้วก็มีกล่องอีกแล้วนะ นี่ก็กล่องอีกแล้วนะเธอ อุ้ย มันจะเป็นคลิปที่ยาวมากอันนี้ก็กล่อง นี่คืออะไรอ่ะ มีถุง อ๋อ กระเป๋า อุ๊ย อุ๊ยให้ถุงกระดาษมาให้ด้วยอ่ะอุ๊ยฉันชอบถุงกระดาษ เป็นคนที่ชอบเก็บถุงกระดาษนะ เนี่ยแต่ว่าต้องเป็นถุงสวยๆนะ อันนี้คือมันแถมถุงกระดาษมาให้ด้วย เพราะว่า ไอ้ที่ซื้อก็คือกระเป๋า ซื้อกระเป๋าไปที่ร้านแตก อุ้ยเธอ อุ้ย อุ้ยจะบอกว่ามันเป็น นี่ นุ่มมาก ดูดิ นุ่มมากอุ้ยนุ่มแบบ อุ้ย สวยอุ้ยสบายของได้เยอะอุ้ยเลิศ อันนี้นุ่ม อุ้ย ฉันชอบอ่ะเธออันนี้คือนุ่มมาก อันนี้คือถูกใจมาก โอ้อะลองนี่อุ้ย สบายเลยได้ไหม มันเข้ากับฉันนะ สวยมาก โอ้ยอันนี้ปัง อันนี้ก็สมราคาอยู่499ผ้าดีผ้านุ่มผ้าโลด นุ่มเหมือนแบบ ยองใย โอเค อันนี้กระเป๋าผ่านไปอีกอัน แล้วก็ยังไม่หมดนะ อันนี้ <laughs> แล้วอันนี้คืออะไรก็ไม่รู้